ยี่สิบเม็ดนะครับนี่คำเดียวไปเลย อือหือ บอกไปยัง โอ้ร้านสวยครับผม แต่ว่าแดดร้อนมาก อ๋ออาหารตามสั่งเลยครับผม ชิ้นทอดมีมีเหลืองสามก้อนครับผม มามาเพียบ
เมนูค่ะ
ส่วนแม่ค้าหน่อยครับ แม่ค้าซื้อยังครับ
แม่ค้าซื้อหมดจ้ะ
หมด
จ้ะ
บ้านนาดูนนะครับเนาะ
บ้านนาดูน
ขายแต่โดนๆมาครับนี่
จ้าได้ปีกว่าแล้ว
อ๋อ เก่งๆครับ
ปีกว่าๆแล้ว
มีหอดเขาพอไม่ต้องห่วงครับ
มันนี้ไม่ได้ตั้งหม้อแต่ว่าหักใส่หม้อน้อย
โอ้โหแต่บ้านหลังงามๆครับ ครับบ้านพยาบาล ว้าว สวยงามมีปั๊มด้วย แล้วปั๊มน้ำมัน ตัดผมด้วย
ลูกค้า ตามหมู่บ้านใกล้ๆนี่จ้ะ
อ๋อ
ไปห้วยยางดงตาวคำชะโนด แล้วก็คนที่แบบว่าผ่านไปผ่านมา
ข้างในบ่มีบ่ครับ
บ้านนี่มันเป็นบ้านน้อยจ้ะเป็นบ้านน้อย
บ่ไปบ้านดงเต่าบ้านหัวยางเขาเจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวบ่ครับ
มีอยู่จ้ะแต่ว่าก็ก็มากินคือเก่า
โอ้ ครับ ร้านไหนแซ่บผมมาซิมนะโอ้เหงื่อเลยครับ โอ้มีไข่ขาวด้วยยอดครับ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
นะครับรอชิมกะเพราหมูกรอบด้วยครับผมโอ้ยน่ากินมากเลย กระเทียมเจียวแต่หอมมาก ทีเด็ดพริกขัวเองนะครับนี่ที สีละหอม ครับหนึ่ง สอง สี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบหกแปดยี่สิบ ยี่สิบลูกครับคำเดียวไปเลย มีพริกไทยใส่เองด้วย หอมหอมซุปด้วย เยี่ยมแล้วครับ อยากฝีมือนาเพิ่มเลยว่าครับเราเพิ่ม พอดี รส
น้ำตาล
ทาน
มักเป็นมักเป็นน้ำหรือแห้ง
ครับแห้งๆครับ แล้วสูตรไม่ข้านแล้วครับ เอาแบบพอดีกับแซ่บด้วยกัน ซอสหอยเยอะเลยสุดยอดมาก ลดไฟแล้วก็เติมผัก เติมน้ำนะครับ เร่งไฟแล้วสุดท้ายด้วยซีอิ๊วขาว โอ้ใส่สุยางเลยแสบนะครับแต่ใส่ทีละนิดละหน่อย ยอดนะครับซีอิ๊วดำนิดหน่อยด้วย หอมมาก ลองชิมเลยครับดึงไปกะเพราครับ
กะเพราหรือคะน้า
เอากะเพราครับ ชอบกินหอมๆ น่ากินมากเลยอย่างนี้ครับผม เบิ้งทีก็รู้แล้วอร่อยแน่นอน จะเป็นแบบฉ่ำๆเป็นเคลือบๆเงาๆเลยครับนัวอะไรนี่ครับ นี่แหละทีเด็ดของเรา ลุยครับผม สวัสดีครับผมมาครับ ลองกะเพราหมูกรอบกันใบกะเพราจะหอมแรงขนาดไหนครับบ้านนี้ แต่เบื้องการพัดแล้ว สุดยอด คำใหญ่ๆเลยครับผมคำแรกโอ้โหสินหมูกรอบสวย
ประมาณเจ็ด
หอมมาก แซ่บมากครับ รสชาติที่ต้องการเลยฝีมือ มักใส่หอมใหญ่นะครับที่ออกหวานๆ อัตโนมัติเลยเออหือความไม่แบบนี้ สุดยอด ครับ ของโปรด ใส่หอมๆอีก สุดยอด ที่พานจะอยู่ตรงแวะกินนะครับผม ก็เป็นทุกพานอยู่แล้ว เพื่อคำม่วงบางสามหมอครับเจนนี้ บ้านนาดูนสุดยอด ไว้พี่ได้ก๋วยเตี๋ยว นะครับ ลองก๋วยเตี๋ยวครับ หยุดไปอยู่ไปดีว่ากะเพราแม่แซ่บจริง บ้ามาก เส้นอืดพอดีเลยมีเหลืองอืดหรือว่าที่นี่ ขาแสบเข่าเลยครับผมสุดยอดมาก โอ้ยแซ่บเลยครับมีเหลืองอืดๆกะหล่ำผักบุ้ง หวานแน่นอนนะครับใส่กะหล่ำนำนี่ ป๋าสุกไหม สุดยอดเลยครับผม โอ้ต้องมากินครับผม ซุปแบบนี้ในหมู่บ้านแต่ก่อนมีเลยครับแบบนี้ ซุมื้อนี้มันหายไปตามกาลเวลาครับแซ่บอีหลีครับซุปบ้านบ้านแต่มันสิหอมแบบ ลึกล้ำ อื้อหือมาครับอืม พริกสดจิ้มกะปิ โอ้แต่ก๋วยเตี๋ยวไหมสุดยอดมาก นี่นะครับผม ยี่สิบเม็ดนะครับนี่คำเดียวไปเลย อือหือ หวังไปยัง อื้อหือ ทีเด็ด มีเหลือง กำลังดูดน้ำซุป ป๊าดแซ่บมาก ใส่สมุนไพรพอผมมาหยอกครับผม นัวลึกมากเลยไหม เราใส่พอดีมันแซ่บมากเลยครับผมใส่เป็น อื้อหือ พอดีเส้นมันบ่ค่อยเป็นเส้นแล้วเลยเอาช้อนพยุงขึ้นตักเลย สุดยอด ข้าวแซ่บกับข้าวหมูกรอบแซ่บทุกอันเลยด้วยครับนี่ ต้องแวะนะครับไปผ่านไปผ่านมา หมูแซ่บมาก อื้อหือ ไม่เลี้ยงสี่หาก่อนกับบ่อิ่มรุ่นนี้ สุด อื้อหือ พริกขั่วเองหอมๆแห้งแซ่บ ครับ จากบ้านนาดูนนะครับผม หรือคำม่วงนะครับ เนื้อตุ๋นด้วย อื้อหือ ความเผ็ดมาทีหลัง รุนแรงเกิน สุดเผ็ด หายผมเหนื่อยครับผมยังแสบ อืม ผมเดี๋ยวว่าทุบเสียบนี่ไม่ต้องห่วงครับลองมาสดเบิ่ง รับประกัน สุดยอด กับมีเหลืองหอมๆมันๆ เข้ากันสุดๆ แข้งถ้วยสดนะครับผมเผ็ดๆยังแซ่บ เป่าสะอาด เขาแห่งสุดยอดโอ้ย ไข่มาสั่งทั้งสองเลยไข่กะเพราเป็นแซ่บอีหลี ฝีมือครับรับประกัน ไม่ผิดหวัง นี่ใบกะเพรานี่หอมแห้งอีหลีครับผม สุดยอด ร้านใดใบกะเพราบ่หอมใดๆก็บ่แซ่บครับ ของแท้ หืม กับมากมายมหาศาลนะครับ ชาเขียวปั่นใหม่ ทำเรื่อยๆเลย โอ้พอดีเลย เนื้อเพิ่งเนื้อ อื้อหือ หอม อื้อหือจะยำชาเขียวกรุบกรุบ ชื่นใจมาก
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ไปพี่น้องแบบอยากถ่ายรูปด้วยป่ะครับ
อ่า
โอ้โหขอบคุณติดติดตามครับผม
มาทางนี้โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายรูป